โต้ง ทูพี ยกมือไหว้ พลอย เพื่อขอสิ่งนี้เจอแบบนี้ถึงกับใจอ่อน คู่รักคู่ใหม่แห่งวงการบันเทิงที่เพิ่งจะเปิดตัวไปไม่นานนี้สำหรับคู่ของนักร้องแรปเปอร์หนุ่ม โต้ง ทูพี กับสาว พลอย เชอร์มาน หลายคนแห่ยินดีกับความรักของทั้งคู่ และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมาะสมกัน สุดๆ แถมตั้งแต่เปิดตัวคบกันทั้งคู่ก็ขยันสาดโมเมนต์หวานๆน่ารักๆมาให้ได้อิจฉาอยู่ตลอด ล่าสุดสาวพลอยได้โพสต์คลิปผ่านสตอรี่อินสตาแกรมแอดชมาโดยทายหนุ่มโต้ง พูดคุยกันเรื่องที่หนุ่มโต้งจะขอไปเที่ยวต่อ พลอย จะไปต่อทำไงก่อน ทำไงก่อน ยังไง ขอยังไง จะไปเที่ยวต่อขอยังไงก่อน โต้ง โป้งยกมือไหว้ ขอไปครับ พลอย หัวเราะ ขอไปเที่ยว จะกลับบ้านกี่โมงวันนี้ โต้ง เที่ยงคืน พลอย เที่ยงคืนเหรอ เชื่อได้ปะเนี่ย ติดลมอะ หัวเราะ หนุ่มต้องยกมือไหว้ขอขนาดนี้ไม่ใจอ่อนได้ไงก่อนมาแบบนี้แฟนๆก็อดแซวไม่ได้เลยน่ารักเกกิมอ